Stand up, please. Good morning, teacher.
Good morning. How are you?
I'm fine, thank you. And you?
Sit down.
Thank you, teacher.
เป็นไงบ้างคะ การบ้านที่ครูให้ไปเสร็จหรือเปล่าคะ
ยังค่ะ
ทำไมไม่ทำกันเลย ไหนใครเสร็จแล้วคะ
น้องนัทเอ้ยน้องแป้งค่ะ
เอาค่ะ นักเรียนคะวันนี้คุณครูมีเซอร์ไพรส์นะคะ อยากรู้ก็ไม่เอ่ย
อะไรคะให้เค้กหมูใช่ไหมคะ
คะ
ให้อะไรหรอคะ
คุณครูจะมีเพื่อนใหม่มาแนะนำค่ะ นักเรียนมาเลยจ้ะ แนะนำตัวลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกรกวีอิสริยะจงกลค่ะ
อ่ะยังไงครูก็ฝากดูแลเพื่อนด้วยนะคะไปนั่งเลย
เด็กใหม่เหรอวะ
แนะนำเพื่อนด้วยนะคะเพื่อนเพิ่งมาใหม่
เนี่ยไม่ต้องไปสนใจเสียงการหรอกนะ เราไปเรียนกันดีกว่า เราชื่อปันปันนะเนี่ย
สวัสดีเราชื่อน้ำขิงนะเธอชื่ออะไร
เราชื่อรินอ่ะ
อ๋อยินดีที่ได้รู้จักนะ
มาเริ่มเรียนกันดีกว่านะคะ
เธอมาดูกับเราก็ได้ ครูก็สั่งแกมมาที่หนึ่งถึงแกมมาสาม ก็เยอะอยู่นะก็ทำเสร็จแล้ว เนี่ย
เก่ง
ไม่เก่ง
เธอ กระเป๋า เอาลิน เก็บกระเป๋าได้อ่ะ อ๋อ ไปไหนเนี่ย
เฮ้ยไปกินข้าวกัน
เวลาแล้ว
รินไปกินข้าวกับเราปะเราหวานนะนี่แป้ง
เราว่าไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวเธอเข้าเรียนสายนะ
ไปเถอะไปกินข้าวข้างนอกอร่อยจะตายไม่ต้องไปเชื่ออีน้ำขาวหรอก
แล้วชื่อน้ำขิงไม่ได้ชื่อน้ำขาวเธออย่ามั่วสิแป้ง
ใช่
ไม่เรียนหรอก
ไปแป๊บเดียว
โอเครีบกลับมาแล้วกัน
ไอ้ตังไปกินเหล้าหอกูไหมวะ
ไม่วันไหนวะ
วันไหนก็ได้
พรุ่งนี้ป่ะล่ะพรุ่งนี้กูว่าง
เออ
สองคนมึงอ่ะ
ไป
ไปก็ได้
เออโอเค
แล้วคนอื่น
คนอื่นไหนอ่ะ
เอาก็พวกแฟนมึงอ่ะไปป่ะ
เออ เดี๋ยวค่อยชวนทีหลังนะ
ต้องพอดีเลย
ทำรายการ
ไปไหนมาทำไมช้าจัง
ไปส่งงานมา
แล้วนั่นใครอ่ะน่ารัก
อ๋อนี่เพื่อนใหม่เขา ชื่อริน
อ๋อสวัสดีครับเราชื่อโจนะ นี่ตัง นี่ปนปน นี่เปรี้ยว
สวัสดีนะ
มาวันนี้ก็ได้
เชิญนั่งนั่ง เมื่อกี้เราพูดถึงไหนแล้วนะ
ไปกินเหล้า
กินเหล้า
เออไปกินเหล้า
นี่หวานเธอจะไปกินเหล้ากับพวกเราไหม
กินอยู่ไหนอ่ะ
ขอไง ขอแฟนเธอไง
ไปดิก็แฟนเราอ่ะ เอาไง
ไปอ่ะมึงอ่ะ
เธอ
แล้วแกไปวะ
ไปไหม ไปเล่นๆอ่ะ
ไปเล่นๆไปนั่งดูพวกเรา
แต่พวกเรา
ใช่
เอ้ยไม่ต้องไปรับบังคับเพื่อนก็ได้นะเว้ยถ้าเขาไม่อยากไปอ่ะ
ไปก็ได้
เออ
พรุ่งนี้นะ
โอเค
ตอนเลิกเรียนเสร็จ
โอเค
เออ มีธุระไหมล่ะ
ไม่มี ตกลงตามนี้นะ
พรุ่งนี้เจอกัน
เฮ้ยโดน
ไปเพื่อน
เฮ้ยว่าไงโจ ขอเบาเลยดิ เนี่ย แม่งห้องคนเหนื่อย เขาบอกว่าห้องเรามีเด็กใหม่แล้วเหรอวะ
อ๋อคนที่มากับแฟนกูเหรอวะทำไมวะ
เนี่ยมึงว่าน่ารักปะ
เออก็น่ารักดีจะให้กูช่วยจีบน้องเขาเหรอ
เออว่ะ แต่มึงกูรู้เว้ยว่ามึงอ่ะ ชอบเขาเหมือนกันแต่มึงมีแฟนแล้วนะเว้ย
เออกูรู้น่ะกูมีแฟนแล้วกูไม่ยุ่งหรอก
เออขอบคุณเพื่อนรู้แล้วกูต้องทำไง
เฮ้ย ไม่ไปเรียนกันเลยวะ เดี๋ยวอาจารย์ป้าด่านะเว้ย
ถึงเวลาแล้วเหรอวะ
เออจริงด้วยว่ะเลยเวลาแล้วนี่ว่ะ
นานแล้วมันเลยมานานแล้วเนี่ย
จบไป
เดี๋ยว
ไปโดนด่า
เบาๆด้วยเพื่อน กูเหรอ โจ้ พรุ่งนี้ว่างปะ
ว่าง
ไปเที่ยวกูปะ
ไป
ว่าจะขอเรียนเป็นแฟนว่ะ
เออถ้ามึงชอบเขาอ่ะมึงก็บอกเขาไปเลย มึงโทรบอกเขานานยัง
ยังไอ้เหี้ยมึงโทรดิไอ้เหี้ยแฟนมึงอ่ะ
เดี๋ยวกูโทรเองก็ได้
บอกว่ารีบมาด้วยนะเว้ยอย่าลืม
ฮัลโหลหวาน พรุ่งนี้ไปเที่ยวเราไหม
เอารีบมาด้วย
มารินมาด้วย
ไอ้ ตังจะขอเป็นแฟน
ไอ้ตังจะขอเขาเป็นแฟนเว้ย เออโอเคโอเค
ไอ้บงขึ้น
แต่มึงเพิ่งเจอกันนะเว้ย
เออ
โอเค
เอ้ยยังไงไม่รู้ ไอ้เหี้ย ได้ที
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรก
เออ เรามีอะไรจะบอก
อะไรอ่ะ
เราอะ
พอรู้จัก
เข้าแก๊งตั้งแต่เข้ามาในโรงเรียนครั้งแรกเลยนะเว้ย แกรู้สึกไงเราอะ
พอไม่เจอแล้วใจก็
แกรู้สึกไงกับเราอะ
วาย
ก็
เธอหายไปก็ว่าจะแทบตาย
ก็ดีอ่ะ
เราก็รู้สึกดีเป็นแฟนกันไหม
เป็นเช่นไร มีใครดูแล
อะไรนะ
เป็นแฟนกันไหม
ไม่ ไม่รู้ ลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามา
อืมลองดูก็ได้
แค่เธอยิ้มมาก็สั่นไปทั้งหัวใจอยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป
ภูบดี
ไม่มาค่ะ
วุฒิชัย
มาครับ
พงศกร
ไม่มาค่ะ
ธนพัฒน์
ไม่มาค่ะ
จิรวัฒน์
ไม่มาค่ะ
กชกร
มาค่ะ
วริศรา
มาค่ะ
นัทยา
ไม่มาค่ะ
กรกวี
ไม่มาค่ะ
กิตรดา
ไม่มาค่ะ
ฉัตรดา
มาค่ะ
ปิยธิดา
มาค่ะ
มนทิรา
มาค่ะ
สโรชา
มาค่ะ
อินทิรา
มาค่ะ
เพื่อนๆไปไหนหมดคะ
ไม่ทราบค่ะไปกินเหล้าค่ะ เมื่อเช้าเห็นโดดกำแพงไปด้วยกัน3 คนเลยค่ะ
ใช่เหรอคะ
ก็เราเห็น
จำผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดครู
อย่าดีเกินไปได้ปะ
เอาพอค่ะ ค่ะนักเรียนคะทำแกมมาบทที่1ถึงบทที่3นะคะ ทำรอนะคะเดี๋ยวครูมาค่ะ
โหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะใช่ผู้ปกครองของนางสาวกรกวีหรือเปล่าคะ
อ๋อครับ
ค่ะคือดิฉันเป็นที่ปรึกษาของนางสาวกรกวีนะคะ
ครับ
อยากทราบว่า นักเรียนไม่สบายหรือเปล่าคะไม่มาโรงเรียนหลายวันแล้วนะคะ
เดี๋ยวผมบอกแม่ให้ครับ
อ๋อค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากค่ะ
เมื่อไหร่จะมาช้าที่สุดเลยมานั่งมาเร็ว กว่าจะมา
ยกเราคนเดียวอ่ะ
เรากลัวอย่างวะ
เออ
ใช่ ไม่หมดอ่ะ แก้วสิกินลงไป
Happy birthday นะโจ้
Happy birthday
เดี๋ยวดีๆนะเพื่อนเดี๋ยวดีๆนะเพื่อนตั้งใจเรียนนะเพื่อนโอเคนะเพื่อนเช่ เรารู้กัน
ดีไหม
พูดเรียนคนแรกเลย เพื่อน
จะดีอ่ะ
แล้วก็วนวนไปเรื่อยๆอ่ะ
ทีเดียวเอานะเรียนเลย
เกี่ยว หมดแก้วแล้ว
แก้วเลย
หมดแก้วเลยหมดแก้ว
แก้วเลย
เดี๋ยว
ครึ่งแก้วครึ่งแก้วครึ่งแก้วว่า
ครึ่งแก้วก็ได้
เนาะ แก้ว
เอานะ
หนึ่งสอง
เอาเลยน้ำเปล่า
เอาคำตอบแบบโอนสิคะ
มึงดิเปรี้ยวมึงดิ
มึงเหรอ
มึงสิ
อ๋อก็ต้องกินใช่ไหม
เอาเลย
เอาลุกมาหน่อยสิ คือไม่ไหวแล้วอ่ะ รินไหวไหม ไหวไหม รินเนาะ
เอาไหวแก้ว
อะไรลิน เอาหน้า เดี๋ยว นานๆที
เพราะกูอยากรู้ไอ้โจ้หายไปไหนวะ
เออเจ้าของวันเกิดหายไปไหนวะ
ไอ้โจที่มัน
นี่เลย นี่เอง
หาคนแก้วก่อน เอา
สื่อความหมาย รักสักเท่าไร เพียงเท่าชีวิต หมื่นฟ้า แสนไกล เธอคือแผ่นดินของใจ
เอา
กูน่ะ
เออ เออ เออน่ะเออ แค่นี้เออไป
ไปไหน
เอ้า เขาส่งให้ขนาดนี้ยังไม่รู้
พาเขาไปนอนน่ะ
เออเขาเอาแล้ว
เดี๋ยว
พยุงซีบค่อยๆไป เออ
ร้อนก่อน
เออค่ะ
เอารีโทรมานี่หว่า โหล
ตังอยู่ไหนอะทำไมติดต่อยากจังอะ
มีอะไรอ่ะ
ตังพอจะว่างไหมอะรินมีเรื่องจะคุยด้วย
เออว่างทำไมอ่ะ
มาเจอเราหน่อยที่ร้านเครือวันนะ
เดี๋ยวพยายามไปให้ได้
ทางที่พลาดพลั้ง อาจทำตัวเธอผิดหวังเสียน้ำตาฉัน
ลินมีอะไร
ตังมานี่หน่อย
ลินเป็นไรร้องไห้ทำไม ใครทำอะไรบอกเรามาดิ
ตัง รินท้อง
ท้อง ท้องกับใคร
ก็ท้องกับตังไง
จะเป็นไปได้ยังไงเรามีอะไรกันแค่ครั้งเดียวหรือ มึงไม่กินยาคุมวะ
ก็ไม่รู้ว่ามันจะท้องนี่ จะไม่รับผิดชอบเหรอ
เออกูจะไม่รับผิดชอบอะไรทั้งนั้นเว้ย
อุ้ยรินท้อง เจอกูแน่ ใครวะ หรอ รินเหรอ ทำไมมีอะไรอะ พวกมันโง่อะช่วยไม่ได้สะสมแล้วที่มึงเจอแบบเนี้ย มึงแน่ใจเหรอมึงไม่รู้ มึงอ่อยแฟนกู มึงก็รู้ว่าเขาชอบมึงแต่มึงยังทำ สมควรแล้ว อย่าเสือกมายุ่งกับแฟนกูอีก โจ้
หวานเราเลิกกันเถอะ
ทำไมวะจะไปหามันใช่ไหม
เราไม่ได้ไปหาใครทั้งนั้นเราอยากเลิกกับหวานจริงๆ
กูไม่เลิก
มันไม่เหมือนหวานที่เราเคยรู้จักเราเลิกกันเถอะ
โจ้กูไม่เลิก โจ้ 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 โจ้
ลิน ลิน ลินเป็นไรลูก คุณลูกเป็นไรไม่รู้อ่ะ ลิน คุณลูกมาเร็ว
วันนี้ฉันจะขอมีลมหายใจเพื่อเธอ
พาลูกไปโรงพยาบาลเลยคุณ ทำแบบนี้ทำไมลูก
โอ้ยแม่รินเจ็บ
ลูกอย่าทำแบบนี้อีกนะ รู้ไหมว่าพ่อกับแม่รักลูกมาก เรื่องที่ผ่านมาแล้วให้มันผ่านไป
ใช่ลูก แค่หลานคนเดียวแม่เลี้ยงได้ กลับมาอยู่กับเราเถอะนะ ไม่ต้องไปอยู่แล้วที่แบบนั้น
พ่อแม่รินขอโทษที่รินไม่บอกเรื่องทั้งหมด
ไม่เป็นไรลูก ไม่ต้องร้องนะ
พ่อครับ แม่ครับ เดี๋ยวผมรับผิดชอบรินเองครับ
จะจงรักรักเธอจนตาย
ตั้งใจเรียนนะ เดี๋ยวตอนเย็นมารับนะคะ โอเคไหม
จะทำเพื่อเธอทุกอย่างเท่าชีวิตที่ฉันมีพลีเธอเท่านั้น ร้อยคืนวันที่ผ่านล้านปลายทางที่ฝันเธอยังให้ใจเพื่อฉันวันนี้ฉันจะขอมีลมหายใจเพื่อเธอ ร้อยคืนวันที่ผ่าน ล้านปลายทางที่ฝันเธอยังให้ใจเพื่อฉัน วันนี้ฉันจะขอมีลมหายใจเพื่อเธอ เท่าชีวิตที่ฉันมีวันนี้ไปจนตาย ลมหายใจคือเธอ